จังหวัดนครสวรรค์ตอนนี้ถือว่าอยู่ในพื้นที่ควบคุมสูงสุด ก็คือพื้นที่สีแดงในหลายๆที่อำเภอตอนนี้นะสิบห้าอำเภอ มีผู้ติดเชื้อทุกอำเภอปัญหาตรงนี้จริงๆนะฮะสถานการณ์การกระจายของกลุ่มที่ไปทำงานนะในพื้นที่เสี่ยงกลับสู่ภูมิลำเนาแบบนี้เราจะรอทางรัฐบาลอย่างเดียวไม่ได้ในชุมชนเนี่ยต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันแล้วนะครับ มาตรการเรามีเป้าหมายอยู่สองกลุ่มกลุ่มแรกการดูแลผู้ติดเชื้อจะต้องดำเนินการตามมาตรการอยู่แล้วแต่ส่วนในกลุ่มเป้าหมายรองนี่แหละนั่นก็คือกลุ่มผู้สูงอายุและผู้พิการ และหลายที่เนี่ยนะครับได้เตรียมในเรื่องของการรองรับสังคมผู้สูงวัยอยู่แล้ว มันก็มาปรับวิธีการดำเนินการให้เข้ากับสถานการณ์โควิดโดยเฉพาะในธรรมนูญตำบลสายลำโพงเรื่องของโควิดเนี่ย นะเราก็แตกออกมาสามสร้างด้วยกันเรามีสร้างอะไรบ้างสร้างตัวแรกก็คือสร้างภูมิคุ้มกันด้านสุขภาพเรามีธรรมนูญสุขภาพผู้สูงอายุแต่เราก็ไปเพิ่มนะในเรื่องของการดูแลนะในช่วงสถานการณ์โควิดมีหน่วยงานที่รับผิดชอบอยู่แล้วด้วยของกองทุนดูแลสุขภาพผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิงเพิ่มให้มีผู้พิการเข้าไปด้วย กลุ่มที่สองนักบริบาลตัวที่สามนั่นก็คือกลุ่มอสมประจำหมู่บ้านอันนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่ดูแลผู้สูงอายุเราเสริมในเรื่องขององค์กรที่จะเข้ามาดูแลสุขภาพนั่นก็คือชมรมชมรมตัวแรกคือชมรมผู้สูงอายุนะบวกกับหน่วยงานราชการนั่นคือองค์การบริหารส่วนตำบลสายลำโพงนะครับที่อาจจะเสริมแรงเข้าไปเราจะมีในเรื่องของสภาองค์กรชุมชนด้วยนะประกอบด้วยกำนันผู้ใหญ่บ้านของแต่ละหมู่บ้านก็จะมาร่วมกันบูรณาการในการขับเคลื่อนการสร้างภูมิคุ้มกันด้านสุขภาพตรงนี้ สร้างตัวที่สองสร้างอะไรครับ สร้างภูมิคุ้มกันด้านความมั่นคงของอาหาร ก็บอกเอ๊ะถ้าสถานการณ์โควิดเนี่ยนะครับมันไม่สามารถที่จะเพิ่มรายได้ได้ เราลดรายจ่ายได้ไหมถ้าอย่างนี้เราก็ไปสร้างวัตถุดิบไหมที่เป็นอาหารนั่นก็คือการให้ปลูกพืชตอนนี้ก็คือผักที่ได้แจกไปเนี่ย สามารถช่วยพวกเขาได้จริงๆพอเหลือกินนะครับเขาก็สามารถที่จะไปจำหน่ายได้ส่วนกลุ่มของผู้พิการตอนนี้เป็นเลี้ยงเป็ดนะเมื่อกี้ผักอันนี้เป็นไข่ละวัตถุดิบในการเลี้ยงหรืออะไรเนี่ยเลี้ยงทางธรรมชาติซึ่งพื้นที่ตำบลสายลำโพงเนี่ยมีพื้นที่ที่เหมาะในการสร้างความมั่นคงทางอาหารซึ่งตรงกับธรรมนูญอีกสร้างหนึ่งสร้างภูมิคุ้มกันด้านสภาพแวดล้อมและที่อยู่อาศัย เราเน้นในเรื่องของอะไรเรื่องของความปลอดภัยก่อนนะโดยผู้สูงอายุเนี่ยนะสามารถที่จะ ดำเนินชีวิตได้อย่างปกติหลายครัวเรือนมีผู้สูงอายุแล้วก็มีผู้พิการส่วนใหญ่แล้วถ้าสืบค้นนะให้ดีๆ ติดมาจากผู้ที่เดินทางมาทั้งนั้นเลย ไม่ว่าจะเป็นลูกเป็นหลานเราจึงป้องกันเลยดีกว่าไม่ให้เข้าไปสัมผัสเลยก่อนเข้ามาเราต้องมีการรายงานต่อผู้ใหญ่บ้านนะต่ออสมคือคุณจะมายังไงก็แล้วแต่ จำเป็นจะต้องกักตัวใน สิบสี่ วันนะครับปัญหาตอนนี้คือผู้ที่เดินทางไม่มีที่ในการกักตัว ก็เลยมีแนวคิดในเรื่องของจุดพักคอยซึ่งตรงนี้ในจุดพักคอยเนี่ยนะจะเป็นจุดป้องกันผู้ที่เสี่ยงไปแพร่กระจายเชื้อเราก็จะจัดเลยครับในพื้นที่ในแต่ละตำบลบางคนเนี่ยนะอาจจะเดินทางมาแล้วไม่แจ้งก็มีนะฮะพอไม่ได้รายงานตัวแล้วเรามารู้ที่หลังแต่ในช่วงที่ไม่ได้รายงานเนี่ย คุณมาสัมผัสกับใครบ้างก็ไม่รู้ แล้วบังเอิญไอ้เคสที่มาเนี่ยแล้วไม่รายงานเนี่ย
อืม
เป็นครับ
โอ
มีผลติดเชื้อครับนี่แหละครับก็คือปัญหาหลักของทุกพื้นที่ผมว่าน่าจะเป็นทุกพื้นที่เลยเมื่อมีการ
้ ค่ะ
กักตัวแล้วนะครับทางองค์การบริหารส่วนตำบลแสนลำโพงเป็นหน่วยงานที่ช่วยเหลือสนับสนุนและเยียวยา ผู้กักตัวเนี่ยจะต้องไปพักอาศัยโดยจะต้องมีค่าใช้จ่ายในเรื่องของโรงแรมก็ดีค่ารีสอร์ทก็ดีค่าอาหารก็ดีทางอบททุกที่นะครับจะต้องรับผิดชอบในเรื่องของการจ่ายโดยมีมติหรือมีหนังสือรับรองจากคณะกรรมการคุ้มครองโรคของระดับอำเภอเนี่ยไม่ว่าจะเป็นที่ว่าการอำเภอก็ดีหรือจะเป็นโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลก็ดีนะครับได้รายงานมาพิสูจน์ว่าติดจริงแล้วก็อนุญาตให้กักตัวได้ทางอบทถึงจะมีการเบิกจ่ายได้นะครับนี่ก็เป็นวิธีการนะครับที่จะรับมือกับผู้ที่จะเดินทางเข้ามาของอำเภอท่าตะโกนะครับของตำบลแสนลำโพงครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ ค่ะ